วันนี้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานการประชุมมูลนิธิโครงการหลวง ประจำเดือนกันยายน 2565 ซึ่งในปีงบประมาณ 2566 มูลนิธิโครงการหลวง เตรียมนำผลสำเร็จจากงานวิจัยพืช รวมถึงนวัตกรรมและกลุ่มชีวภัณฑ์ ไปถ่ายทอดขยายผลสู่เกษตรกรในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงต่างๆ จำนวน 16 แห่ง โดยมีศูนย์ปฏิบัติการพัฒนาที่ดินโครงการหลวง ร่วมพัฒนาด้านระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ การอบรมหมอดินอาสา ธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ การส่งเสริมการผลิตและใช้สารอินทรีย์ จัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ ฟื้นฟูและป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน ด้านศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงใหม่ สนับสนุนการจัดเวทีให้ความรู้สวัสดิการสังคมด้านสุขภาพอนามัย และกลไกขับเคลื่อนการจัดสวัสดิการสังคมในชุมชน ส่วนสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ได้ร่วมดำเนินงานในโครงการสร้างความร่วมมือกับชุมชนไม่ให้ปลูกฝิ่น จัดการสำรวจและเฝ้าระวังในพื้นที่สุ่มเสี่ยง ขณะนี้ไม่พบพื้นที่ปลูกฝิ่น พัฒนาแกนนำเยาวชนควบคู่ไปกับการต่อยอดโครงการวัคซีนวัยรุ่น เพื่อป้องกันเยาวชนจากยาเสพติด สนับสนุนทุนประกอบอาชีพเพื่อช่วยเหลือผู้บำบัด จนสามารถประกอบอาชีพและไม่กลับไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติด เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ปัจจุบันโครงการหลวงให้ความสำคัญกับการพัฒนาอาชีพในระดับชาติและนานาชาติ รวมทั้งสนับสนุนด้านการวิจัย การผลิตพืชแบบประณีต การส่งเสริมอาชีพ ถ่ายทอดเทคโนโลยีและการเรียนรู้พืชต่างๆ รณรงค์ลดการใช้สารเคมี เฝ้าระวังการปนเปื้อน เสริมสร้างบทบาทสตรี พัฒนาศักยภาพเยาวชน สร้างชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน